ประกาศด่วนที่สุดหนังสือราชการจากกระทรวงมหาดไทยสำหรับผู้ขอทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากทางรัฐบาลต้องดูรายละเอียดให้ชัดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและก็ข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ล่าสุด 23 เมษายนนะครับมีการ ประกาศด่วนออกมานะครับจากหนังสือของกระทรวงการคลังนะครับซึ่งมีการขอความช่วยเหลือขอการสนับสนุนนะครับจากกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ประกอบไปด้วยกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและคลังจังหวัดนะครับโดยจะมีการลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบท่านเนี่ยถึง สถานที่ทำงานของท่านถึงที่บ้านของท่านนะครับซึ่งนายเอกได้ย้ำชัดไปหลายครั้งแล้วนะครับจะต้องมีรูปภาพประกอบ3รูปนะครับสำหรับผู้ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยและได้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็บางคนเนี่ยก็จะได้รับเงินเลยนะครับสำหรับผู้ที่มีทะเบียนต่างๆการขึ้นทะเบียนต่างๆกับทางราชการไว้และมีใบขับขี่นะครับที่เป็นสาธารณะนะครับก็จะได้รับเงินในวันที่ 24 นี้แล้วนะครับส่วนคนที่ ยังรอการทบทวนสิทธิ์อยู่เจ้าหน้าที่จะลงไปหาท่านถึงบ้านแน่นอนนะครับก็น่าจะเริ่มกันได้นะครับในวันศุกร์นะครับน่าจะเริ่มลงพื้นที่ได้ในวันศุกร์เพราะหนังสือนี้นะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดนะครับสั่งการมาเมื่อวันที่ 22 เมษายนนะครับให้แต่ละจังหวัดเนี่ยบริหารจัดการนะครับด้วยตนเองเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของหนังสือนี้กันเลยนะครับก็จะเป็นข้อมูลข้อความจากทางราชการหน่อยนะครับก็ ลองฟังกันดูนะครับว่า ทางหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับหน่วยงานกระทรวงการคลังและหน่วยงานกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะมีวิธีการขั้นตอนปฏิบัติอย่างไรนะครับ ไปดู เอกสารนี้กันได้เลยครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นหนังสือนะครับทางราชการนะครับของกระทรวงมหาดไทยนะครับได้แจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดในทุกจังหวัดนะครับเป็นหนังสือด่วนที่สุดนะครับในเรื่องของการสนับสนุนการตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิมาตรการชดเชยรายได้แก่ลูกจ้างสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 นะครับตรงนี้นายเอกก็ได้เอกสารตัวนี้มานะครับเป็นเอกสารทางราชการนะครับก็มีสิ่งที่แนบมาด้วยนะครับเป็นเรื่องของการขอความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของการขอการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆนะครับของบุคคลที่อยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งในการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนั้นนะครับทางกระทรวงการคลังก็จะส่ง คนเนี่ยนะครับ เจ้าพนักงานต่างๆเนี่ยไปตรวจสอบถึงที่กันเลยทีเดียวนะครับโดยสิ่งที่แนบมาด้วยก็มี2อย่างนะครับก็คือ 1. ขั้นตอนวิธีการหลักการในการคัดกรองผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ1ชุดนะครับแล้วก็ เอกสารแนบที่2นะครับก็เป็นคำถามคำตอบนะครับ Q&A นะครับในเรื่องของมาตรการนะครับเยียวยา 5,000 บาทตรงนี้นะครับเดี๋ยวนายเอกจะพาไปดูว่าขั้นตอนเนี่ยและวิธีการหลักการเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการที่จะมีเจ้าพนักงานเนี่ยไปตรวจสอบพวกเรานะครับแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับวิธีการอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกนะครับง่ายที่สุดนะครับรูปท่านรูปบัตรนะครับแล้วก็รูปสถานที่ทำงานของท่านหรือรูปร้านของท่านนั่นเองนะครับ ด้วยทางกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.นะครับก็ได้แจ้งขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยมานะครับและก็ขอการสนับสนุนนะครับในเรื่องของการลงพื้นที่ เพื่อตรวจสอบผู้ขอทบทวนสิทธิ์นะครับตามมาตรการชดเชยรายได้ให้แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นเองนะครับและร่วมกับผู้บริหารของกระทรวงการคลังประจำจังหวัดด้วยนะครับก็พูดง่ายๆก็คือทางสสค.เนี่ยนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ย โดยการนำของท่านอุตมะและท่านลวรณเนี่ยนะครับก็ได้ขอความร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยนะครับอยู่ในพื้นที่ ที่จังหวัดที่ท่านอยู่นั่นเองแล้วก็กระทรวงการคลังจังหวัดนะครับ เพื่อ ให้การดำเนินการในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับกระทรวงการคลังก็จึงขอให้ จังหวัดเนี่ยพิจารณาดำเนินการดังนี้นะครับก็คือ 1. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับประสานการปฏิบัติงานนะครับโดยใกล้ชิดร่วมกับคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดนะครับซึ่งการคลังจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับในเรื่องนี้ เพื่อวางแผนแนวทางในการปฏิบัติในระดับพื้นที่เพื่อให้เกิดความชัดเจนเช่น จำนวนผู้ขอทบทวนสิทธิ์ แผนการลงพื้นที่และการจัดบุคลากรฝ่ายปกครองสนับสนุนการปฏิบัติงานเป็นต้นนะครับแล้วก็2เนี่ยก็มีการแจ้งอำเภอ เพื่อแจ้งกำนันและก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านเตรียมสนับสนุนการลงพื้นที่ของเขาเรียกอันนี้นะครับคนที่ลงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอนี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยบุคลากรในสังกัดของกระทรวงการคลังโดยแนวปฏิบัติเนี่ยให้เป็นไปตามที่คณะผู้บริหารการคลังจังหวัดกำหนดนะครับ 3. แจ้งเทศบาลนครเทศบาลเมืองในพื้นที่เพื่อแจ้งประธาน กรรมการชุมชนและคณะกรรมการชุมชนเพื่อเตรียมการสนับสนุน ในการลงพื้นที่ของทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอนะครับซึ่งบุคลากรในสังกัดกระทรวงการคลังลงไปด้วยนะครับและมีการประสานงานนะครับการปฏิบัติงานเนี่ยร่วมกับคณะผู้บริหารการคลังจังหวัดด้วยนะครับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็มีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเซ็นนะครับรับทราบแล้วนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปก็จะเป็นวิธีการขั้นตอนนะครับหลักเกณฑ์ตรงนี้ก็น่าจะเป็น คุณสมบัติเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่จะมาขอลงทะเบียนในมาตรานี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนที่2กันเลยนะครับเป็น ขั้นตอนและวิธีการดำเนินมาตรการนะครับก็คือในขั้นต้นเนี่ยมีการดำเนินมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีการดำเนินการมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผู้ที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับโดยจะมีการแจ้งผลไปทาง SMS ตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนตามปกติเนาะนะครับของเราไม่ทิ้งกันนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการนี่นะครับอันนี้หน้าที่3นะครับจะเป็นขั้นตอนหลักเกณฑ์ในการคัดกรองสิทธิ์นะครับให้ได้รับการชดเชยนะครับตรงนี้ทางกระทรวงการคลังก็แจ้งรายละเอียดต่างๆมาทั้งหมดเลยนะครับว่า มีการดำเนินการโดยธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็ ดำเนินการต่างๆนะครับ ประมวลผลข้อมูลนะครับของผู้ทบทวนสิทธิ์นะครับ ข้อ 1.1 นะครับ ตามมาตรการชดเชยนะครับ ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีการแยกเป็นรายจังหวัดนะครับ เป็นรายอำเภอ รายตำบลนะครับ และจัดส่งให้กับกระทรวงมหาดไทย และผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดนะครับ เป็นรายวันนะครับ สมมุติ จะมีการลงพื้นที่ก็ จะระบุออกมาเป็นรายวันว่าวันนี้มีจำนวนกี่คนในจังหวัดของท่าน ท่านก็จะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 วันนะครับ กระทรวงการคลังได้แจ้งมาอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ข้อ 1.2 นะครับ ก็คือขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจัดทีมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ก็จะเป็นพวกนายอำเภออะไรต่างๆนะครับ ปลัดอย่างเงี้ยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงพื้นที่นะครับ ตรวจสอบ ขอทบทวนสิทธิ์ตามมาตรการชดเชยนะครับ รายได้ 5,000 บาทตรงนี้นะครับ ร่วมกับคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดนะครับ ก็คือคลังจังหวัดเนี่ยก็จะต้องลงไปร่วมกับนายอำเภอ ร่วมกับปลัดต่างๆนะครับ เพื่อลงพื้นที่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ กำนันก็ต้องไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งมีคลังจังหวัดเนี่ยเป็นประธานนะครับ ก็ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ ก็จะมี จำนวนให้ไปในแต่ละวันนะครับ ก็ถ้าคาดการณ์นะครับนายเอกคาดการณ์ก็ว่าก็คือ กรุงไทยกับกระทรวงการคลังเนี่ยจะส่งจำนวนไปนะครับ ว่าจังหวัดนี้มีจำนวนกี่คนจะต้องให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ อย่างนี้นะครับก็จะต้องมีการดำเนินการที่เร่งด่วนที่สุดนะครับ ข้อที่ 1.3 นะครับเป็นการลงพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันนะครับในการเก็บข้อมูลนะครับสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ขอทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับนี่ตรงนี้ซึ่งธนาคารกรุงไทยจะดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันดังกล่าวให้กับคลังจังหวัดนะครับ ข้อที่ 1.4 นะครับกระทรวงการคลังได้จัดทำสรุปขั้นตอนนะครับ วิธีการหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วนะครับ ก็ คนที่ไปปฏิบัติงานจริงๆ บางทีเขาก็ไม่รู้นะครับในเรื่องของหลักการต่างๆ ตรงนี้หลักเกณฑ์ต่างๆ ว่าใครที่จะได้บ้างใครที่จะผ่านบ้างนะครับ ก็จะต้องมีการซักซ้อมความเข้าใจกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ เอกสารตรงนี้น่าจะทำความเข้าใจกับ คนที่ลงพื้นที่ได้อย่างชัดเจนนะครับ ข้อ2นะครับก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยก็ได้กำหนดแนวทางมอบหมายการปฏิบัติงานให้ทีมเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ตรวจสอบ นะครับการประกอบอาชีพต่างๆนะครับของผู้ขอทบทวนสิทธิ์นะครับก็เรียกเป็นว่าทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอนะครับโดยวิธีการก็จะมีดังนี้นะครับก็คือมอบหมายให้คณะผู้บริหารคลังจังหวัดนะครับจัดทีมนะครับผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอเพื่อร่วมกับทีมฝ่ายปกครองเนี่ยนะครับก็คือพวกนายอำเภอพวกปลัดอำเภอต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ ให้พิจารณาตามความเหมาะสมนะครับของจำนวนในแต่ละทีมนะครับว่า ใน1ทีมที่ไปตรวจสอบกับบุคคลเนี่ยกับตรวจสอบกับท่านเนี่ยว่าไปกันกี่คนก็แล้วแต่จังหวัดจะจัดให้นะครับว่า ดูตามความเหมาะสมว่าจะไปกันครั้งละกี่คนนะครับ ข้อที่ 2-1 นะครับ 2.1 นะครับ ก็ขอผู้ที่ขอ ทบทวนสิทธิ์นะครับก็เป็นลูกค้าธกส.เจ้าหน้าที่ธกส.เป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์รับผิดชอบการตรวจข้อมูลนะครับ ข้อ2นะครับผู้ขอทบทวนสิทธิ์เป็นลูกค้าธนาคารออมสินก็ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินเป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์นะครับสำหรับการรับผิดชอบการตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะครับข้อที่3ผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยเป็นลูกค้าของกรุงไทยก็ให้เจ้าหน้าที่กรุงไทยเป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์ในการตรวจสอบ รับผิดชอบตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ข้อที่4ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ ในส่วนที่เหลือนะครับก็คือส่วนที่ไม่ได้อยู่ในเป็นลูกค้าของใครก็ให้ คลังจังหวัดเนี่ยในระดับอำเภอนะครับเป็นผู้พิทักษ์สิทธิ์ให้นั่นเองนะครับทั้งนี้กรณีที่ผู้ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ย แต่ละกลุ่มนะครับกลุ่มที่1ถึงกลุ่มที่4มีจำนวนมากซึ่งจะทำให้การตรวจสอบของผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงไม่เพียงพอทั่วถึงก็ให้คลังจังหวัดเนี่ยพิจารณามอบหมายนะครับบุคคลนะครับซึ่งเรียกว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ย ไปเพิ่มนะครับในกลุ่ม นะครับอื่นๆเนี่ยมาสนับสนุนในการทำงานจากกลุ่มนี้ได้นะครับก็คือช่วยกันนั่นเองถ้าสมมุติกลุ่มนี้คนไม่พอก็จะสามารถดึงคนจากอีกกลุ่มหนึ่งมาช่วยได้นะครับ 2.2 คลังจังหวัดในฐานะเป็นประธานนะครับเป็นผู้ประสานความร่วมมือความคืบหน้าในการดำเนิน ภารกิจดังกล่าวนะครับก็ มีผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับเป็นทีมนะครับผู้พิทักษ์ สิทธิ์ระดับอำเภอและก็สสค.ด้วยนะครับโดยต่อเนื่องนะครับ 2.3 นะครับในการลงพื้นที่ตรวจสอบจะมีแอปพลิเคชันให้ใช้นะครับในการปฏิบัติงานของทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอโดยจะเป็นทั้งการนำส่งข้อมูลนะครับผู้ขอทบทวนสิทธิ์และการเก็บข้อมูลสำหรับตรวจสอบสิทธิ์นะครับของผู้ขอทบทวนสิทธิ์ตามมาตรการชดเชยรายได้ 5,000 บาทตรงนี้โดยธนาคารกรุงไทยจะเป็นผู้ดำเนินการติดตั้งแอปพลิเคชันให้นะครับ ซึ่งหน้านี้ก็น่าจะ เป็นที่ เพียงพอแล้วนะครับว่าน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าวิธีการ จะต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็นายเอกก็ขอนำเสนอในเรื่องของหนังสือด่วนนะครับ เนี่ยนะครับหนังสือด่วนที่สุดนะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันในเรื่องของ ผู้ที่จะต้องรอเจ้าหน้าที่ตรงนี้จะปฏิบัติอย่างไรนะครับ อันนี้ด่วนจริงๆนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับที่นายเอกนำเสนอมาตรงนี้นะครับ ท่านก็เตรียมตัวอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จะมาอย่างไรนะครับ เจ้าหน้าที่จะมากันกี่คนนะครับ จะมาจากกระทรวงการคลัง จะมาจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ กำนันนะครับ หรือพนักงานที่เรียกว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยระดับอำเภอนะครับ มาตรวจสอบท่านอย่างไรก็ตามนะครับ ท่านก็จะต้องเตรียมตัวนะครับ โดยเตรียมรูปภาพไว้นะครับ 3 รูปนั่นเองนะครับ ก็คือรูปท่านนะครับ รูปตัวท่าน รูปบัตรนะครับ และก็รูปที่ทำงานของท่านนะครับ ถ้าที่ทำงานของท่านถูกปิดไปเนี่ย ก็จะต้องเอารูปเก่าๆมาให้ดูและเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าผู้พิทักษ์สิทธิ์ระดับอำเภอนะครับ ผู้พิทักษ์สิทธิเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะมาดูข้อมูลของท่าน แล้วก็จะกรอกข้อมูลของท่านลงไปในแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นข่าวสารที่นายเอกนำมาฝากกับทุกท่านกันไว้ณที่นี้นะครับ ว่าทางหน่วยงานราชการเนี่ยตอนนี้ดำเนินการอย่างไรไปถึงไหนกันบ้างแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านหลายๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ท่านนายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ว่าคนที่ขอทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่มาถึงบ้านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฟ้าหลังฝนยังมีเสมอ เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอทุกท่านตั้งสติสู้ต่อไปผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับทุกท่านนะครับ หลายคนเปลี่ยนสถานะแล้วนายเอกดีใจด้วย หลายคนยังไม่เปลี่ยนสถานะก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับรออีกนิดอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ดีเองนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ